สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการทอด สามชั้นหมักทอดกรอบนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ เปิดไฟก็คือไฟเป็นแก๊สนี่ก็เป็นแก๊สแบบกลางถึงอ่อนนะครับ แล้วก็ สังเกตดูว่ามันจะมีควันขึ้นมาเล็กๆแล้วปุ๊บทีนี้เราก็เริ่มลงหมูนะครับ หมูตัวนี้คือกิโลนึงนะครับ ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวสักพักมันก็จะแตก ถ้าสมมติว่าดูแล้ว ไฟมันไม่ร้อนพอก็เร่งได้ ใช้ไฟอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรง แล้วเดี๋ยวหมูก็จะแตกตัวออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้น รอสักพัก ให้น้ำมันมันซึมซึมซึมเข้าไปในในหมู เดี๋ยวมันก็จะแตกตัวออกมาเอง ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เนี่ยเริ่มแตกตัวแล้ว นี่เราจะทอดจนกรอบเหลืองนะครับ ผมปรับไฟอีกนิดนึง ให้มันเดือด สูตรนี้เราจะลงกันสองรอบนะครับ เพื่อให้มันกรอบนาน ปกติก็รอบเดียวก็ก็ขายได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมติเราต้องการที่ให้กรอบนานนะต้องลงสองรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า อ่ายังทำยังไง พยายามคนให้หมูแตกตัวนะครับที่มันเกาะกัน จะได้แตกแผ่นขึ้นมา ที่ผมคนนี่ก็คือต้องการให้หมูมันแตกนะครับ เพราะบางอันมันติดกันอยู่ กลางอ่อนของไฟ ก็ ทอดไปแล้วก็คนไปบ้างเป็นระยะระยะนะครับก็ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ มันคนเป็นระยะระยะด้วยนะครับก็คือพลิกพลิกตัวให้มัน ระหว่างที่ทอดก็จะมีเสียงหนังที่แตกอยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็น หนังมันแตกอยู่ใต้น้ำมัน เพราะว่าเราหั่นเป็นซอยเป็นบางแล้วมันไม่ต้องกลัวมันจะแตกขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ก็หมั่นพลิกอันนี้ผ่านไปสักพักนึงละเริ่มเริ่มมีสีละ สังเกตดูว่าตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ต้องต้องหมั่นดูละว่าเดี๋ยวถ้าสักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะกรอบนะครับ ก็ เวลาก็คือประมาณสามสิบห้านาทีถึงถึงสี่สิบนาทีอาจจะมากจะน้อยกว่านั้นเพราะว่าแต่ละคนอาจจะไฟแรงไม่เท่ากันแต่ผมใช้ไฟอ่อน ถึงกลางนะครับก็เนี่ยเริ่มเหลืองละแต่ว่ายังไม่กรอบนะครับ จะต้องรออีกสักพักหนึ่งต้องต้องช่วงนี้ต้องต้องเฝ้าเฝ้าดูละต้องเฝ้าดูดีๆ เดี๋ยวจะเลย ครับ พอเหลืองได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเร่งไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันนะครับ แล้วเราจะเอาขึ้นเลย เอาขึ้นไปพัก พักก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยว จะมีการทอดรอบที่สองแต่จริงๆอ่ะรอบนี้ก็คือสามารถขายได้เลยนะครับสามารถขายได้เลย แต่ว่าผมจะต้องผมมีสูตรว่าผมจะต้องการที่จะทำให้มันกรอบนานขึ้นอีกเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง เอาขึ้นอันนี้เอาขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทอดอีกรอบหนึ่ง นี่กำลังกรอบได้ที่เลยนะครับ ไงครับ เหลืองสวยเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ใช้ได้เลย การทอดรอบสองเป็นการทอดไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เราจะทอดแล้วก็จุ่มแล้วก็ปุ๊บก็เอาขึ้นเลยนะครับ ไม่เราจะไม่เราจะไม่แช่นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันกรอบ อันนี้สูตรนี้ก็คือเพื่อให้มันกรอบนานนะครับ อันนี้น้ำมันร้อนละ แล้วก็ลงเลยนะครับ ลงแล้วเดี๋ยวสักพักเราขึ้นเลยนะครับ อันนี้เพื่อเพื่อต้องการที่จะกรอบนานนะครับ สังเกตดูมันจะฟูขึ้นมานะครับ เห็นไหม ขึ้นเลยนะครับ ดูนะครับ หนังหนังก็จะฟูฟูขึ้นมาแล้วก็ ตัว หมูก็จะเหลืองขึ้นอีก ก็อันตัวนี้แบบถ้าเราลงรอบสองปุ๊บมันจะเก็บได้นาน แล้วก็จะกรอบนานด้วยนะครับ ก็ สำหรับ สามชั้นทอดกรอบก็ ประมาณนี้นะครับ เราทอดสองรอบเพื่อให้มันกรอบนะครับ สวัสดีครับ